โอ้ยหามนี่
สวัสดีค่ะมื้อนี้
เอามาหยังว่าเบียร์เนี่ยโอ้ตายกูกินมาได้เลย
โอ้ยไม่กินตัวเนาะ
มาเบิ่งอัน คนกินดิบเด้อจ้ามื้อนี้มาเบิ่งคนเด้อจ้ามาเบิ่งคนกินดิบ
หนังสิงโตเขาเลย
อิหยังนี่เนื้อหยังจ้ะ
หนังว่า
เนื้องัว
สันใน
สันเด่น
เอาโซ่จะค้ำก่อนนะโซ่จะค้ำนะ
รีบเลยบ่
ยิบรวดครับ
อิหยังน้อค่ะเนี่ยอันหยังงั้นเขาเอิ้นหยังนั่น
จังแสบตัว จุ
เจียวจุ
เจ้าจุ
ตับจุ
ตับบ่จ้านั่น
ทั้งตับทั้งเนื้อ
เอาแซ่บๆส่งท้าย มื้ยแก้มแดงไปลายเดี๋ยวคนกินก็เลย
นี่มันบุก
เอาโซ่อีกโซ่อีก
นี่มันบุก
อย่าเพิ่งย้อนลงปากเลยเอาโซ่ไว้โดนๆนะฮะ
เดี๋ยว
โซ่โซ่โซ่เป็นตาแซ่บโอ้ละเกินน้ำลายนำ
เอาอันข้ามยังไงนะ
เอา อ้ามโอ้ยส่งท้ายปีเก่า แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งเพิ่นนี่บัดนี้ เอาโซ่ค้างไว้สีโดนๆแหน่เด้ออ้ามเอ้ย เอ้ย เอ้ย ย่อนลงท้องแบบแซ่บเลยรสชาติมันเป็นไงหวานจ่อยเลยบ่
บรรยายไปเลย
บรรยายบ่ได้บาดคิดเอาพี่น้อง เพิ่นว่ารสชาติบรรยายบ่ได้จ้า
แสบ
โอ้ยคนไทยก็อืดน้ำลายนำจ้า
บ่ยักต้อนบ่ เอาจังไรวะผมลืม
โอ
ของ
้ย
ผม
ท่านละ
ลงสาว
มันเป็นอีหยังที่
ผมจะปรุงอันนี้ไม่นะ
อาหารที่ของผู้ชายมักอีหลีเนาะจ้ะเนาะ
หืม
เอา จวดจาดฟาดบึ้มเลย
ดีแท้ กินอะไรโอ้ยเด็กกินไม่ได้
ใส่ฮอตบีขมอำลำติจ้ะอันนี้ ม่วน
ลาบไม่รองเลย
ม่วนผักใส่บาดนี่ อ้วนน่ะเบ้ยเข้าท่าปานเรือ
บ่ต้องใส่มือเลยมันได้หน่อย
อืม อ้วนน่ะ ป๊าด บรรยายบ่ได้เพิ่นว่า
โอ้เนี่ยงามๆเนี่ยงามๆเลย
หวานจุ้ยๆเลยบ่จ้ะ
เนี่ยงามไหมเนี่ยไหม เนี่ยงามไหม
เนื้องามติใส่เนื้องามมันเป็นจั่งใด
นี่
มันแดง
แดงงามจ้ะ
โอ้มันแดง
ไม่
อืม
เรียกกระคาบเข้าอยู่หั่นพากันกินอยู่
อืม เพิ่นล่ะรู้จักเนื้องามเนื้อแซ่บเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะเมนูอะ ซุมผู้ชายเพิ่นมัก ข้าวร้อนร้อน
กินผู้เดียวรอดเลย
ไปไทย
อันนี้ก็เมนูตำกุ้งสดส่งท้ายจ้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่น้องเอ้ย
ถ้วยไม่น่าให้เป็น
อันนี้ก็เมนูต้มเนื้อเปื่อยค่ะ
นี่แหละคือ
อุ้ยมาเป็นตาแซ่บแท้นอบัดนี้นอเมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้า
เฟซเล่าความเรื่อง
ลงมาแล้วไปเนี่ย
ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสุดท้ายของปี63ด้วยค่ะเด้อสวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ